โอ้ยโอ้ยนอ ละฟ้าเอ้ยฟ้า ห้องลา ใจสาวสมบัตินี่นามาคิดพอ แต่ความเก่า ความพ่อแม่ปากเว้าสอนไว้ตั้งแต่หลัง ยังเป็นสาวหน่อยๆพ่อแม่ว่าอย่าลืมตน ความเป็นสาวเป็นนางอย่าลวงข้องคุณเขาคำโบราณเคยเว้าว่าเรือนสามนามสี่กุลสตรีที่ถูกต้องอย่ามองข้ามแต่ประถม เรื่องเรือนสามจำบ่ได้เลิกลงข้อที่หนึ่งเรือนนอนข้อที่สองเรือนครัว บันที่ทำหุงต้ม ให้จากงมจากล่างสองเรือนให้สะอาดเรือนที่สามก็อย่าพลาดคือเรือนผมอย่ายุ่งหวีเรื่อยจนค่อยน้ำถึงเวลาอาบน้ำให้ล้างสวยสระผม ความนิยมของคนนี่แม่นงามก็ตามแล้วแนวสามเรือนมันเศร้าละไผสิเอาเจ้าเป็นคู่ โอ้ยนอสู้กันนายซ้ายบ่ไกลไผได้สอนเพิ่นกะมัง น้ำที่ฟังอีกบ้างน้ำหยังแน่ยังควรคิดหนึ่งน้ำจิตใจตนยาสโมโหหายขอบรรยายให้ฟังสิน ควรบอกควรได้คิดเบิ่ง สองน้ำอาบให้มันเลืองตักใส่อูแองไว้มองบัวไทยเท สามน้ำดื่มอีกนะเดอูแองให้สดใส ยามแขกไปไทยมา ไทยมา แวะยามละอายทัน สาวสมบัติขอวอนตันเป็นข้องให้คิดทำ ละแม่นมี เงินละแม่นมีคำแต่ลืมของสิ่งนี้ ขันไปนา บ่ เจริญขอเชิญใด แม่นยิ่งต้อง ใส่ห้องห้อง เออ ละนาเสียงจากต่ำจักหน่อยพ่อเต้ยจักบาทเนี่ยพ่อมันได้ไปแล้ว